สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะ เรามาดู มากระโดดเสี่ยแบงค์ครับ
โอ้ ดิ
เสี่ยแบงค์
โอ
โอ้เราเจออะไรเนาะมามาดูเสี่ยแบงค์ยกฟางครับเลี้ยงวัวร้อยกว่าตัวครับ
้
นี่ฮะ วัวมาตู้ วัวกี่ตัว
ตัว
สิบกว่าตัวครับมีแต่ตัวเมียครับตัวผู้ไม่เอาครับ โสดครับคนโสดนี่ครับโสด ดูครับแบงค์แบงค์ลีทุม <laughs> ดูครับไม่เคยเห็นมันก็ไม่เคยเห็นแบกยะแบกฟางครับเดี๋ยวเราติดตามครับ ติดตามเสี่ยแบงค์ครับติดตามเสี่ยแบงค์
โอ้
โอ้ เอวติดตามเสี่ยแบงค์มือนารุมนะ
คนขยันประจำหมู่บ้าน
ก็ก็ครับประจำหมู่บ้านครับนี่ฮะ จะพอ นี่ครับเราไปดูกันครับ ดูครับการเอาฟางครับของเสี่ยแบงค์นะครับวันนี้ครับมามาดูเสี่ยแบงค์ครับ เจ้าของนาร้อยกว่าไร่ครับ วัวสิบกว่าตัวนะครับมีแต่ตัวเมีย โสดครับโสด วันนั้นไม่ทำอะไรครับดูแต่วัวคัดแต่วัวอยู่นั่นแหละครับ โน ตรงไหน เสี่ยแบงค์คันรุ่งทีมนะครับนี่ แต่ก่อน ขับรถตู้ครับ ตอนนี้มาเลี้ยงวัวครับพลิกผันชีวิตขายรถขายรถตู้เลี้ยงวัวครับ โน่ <laughs> นายจะมา แล้วเนี่ย โอ้ หนูโอ้ย โอ้ เนี่ยนี่ครับนี่การเก็บฟางครับของเสี่ยแบงค์ครับ ว่องไวคล่องแคล่วนะครับชำนาญการมากเลย นี่ฮะดูครับ นี่ฮะชำนาญการครับชำนาญการดูดูดูครับ นี่แกแกม้วนม้วนครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา นะครับพลิกผันจากอ่า ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีครับจากโควิดนะครับ มาเลี้ยงวัวเป็นสิบสิบตัวเลยครับ ย่า ร้ายกาจมากเลยครับไม่ธรรมดาดู
เยอะเยอะเยอะแล้ว
เอ๊ะ
แอบไปทำรถ
นี่ดีดูครับโอ้โหดูครับแรงดีครับ โสดนะครับคนโสด
แรงดีไม่มีหยุด
<laughs> แล้วแต่ก็ขับอยู่ในห้องแอร์ครับรถตู้ครับเศรษฐกิจไม่ดีครับเลยมาเลี้ยงวัวครับพลิกผันตัวเองมาเลี้ยงวัว เลี้ยงวัว นะครับก็โอ้โห ขยันนะครับโสดหาหา หาสาวให้ด้วยครับหาเมียให้ด้วยให้บอกว่างั้นครับ แบกยี่เปรี้ยเลย ว้า นี่ฮะไม่ธรรมดาติดติดติด อย่ามาคิวคิวดิ
แต่ตายเฮ้ยไอ้น้อยอ่ะ
แน่ติดเอิมเลยแน่มาดูเสี่ยแบงค์หนอ นี่ครับมาดูคนขยันนะครับประจำหมู่บ้านแล้วครับคนนี้ครับ แต่โสดครับคนขยันมักจะโสดอย่างนี้แหละครับ <laughs> เฮ้ยไปดูเด้อ เนี่ยก็ มาดูวิธีคนโสดครับบ้านคันรุงครับโสดเยอะครับรุ่นนี้ รุ่นเหรอไปเอง แต่ลืมรุ่น ดูครับดูเสียแบงค์กัน
เยอะหรอก แคบหน่อยวะ
เออเออขึ้นเอาขึ้นเอาฟัง คือมากเลยครับ นี่ฮะ รถก็รถแต่งครับม้ากระโดดนะ คนก็กระโดด ว้า ท่านำเตอร์ ลึกเลยได้ดิ ก็ดูครับเป็นนักมวยเก่าเลยครับ เนี่ย ลาเวทีมาเป็นสามสิบปีแล้วครับ เอ้ยเธอไปดูเด้ออิลกี <laughs> มีการโยกด้วยครับ โยกนิดนึงครับให้มันเข้าที่
แอบให้เลือดหนู
นี่นี่ไอ้นี่ ว้า
ให้เลือดเหรอ
ไม่ธรรมดาครับ <laughs> ว้า โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเสี่ยแบงค์ด้วยครับเนี่ย เอฟ ซี กันไหนนะก็ฝากติดตามด้วยครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ